แก้วจอกพอเตกออกก็เรียกไอ้เบือง ไอ้เบื้องเอ๋ย มันก็พูดอยากไอ้เบื้อง บอกแม่มึงกันเวลาเดินหน้าบ้านนั้นใจเกลือไอ้หน้าหน้าอิดสวยไอ้เบื้องเนี่ยแต่งตีนเนาะ ว่าได้เปก็เปิด จริงโลยไตไม่ไงรู้เอาไม้กูแต่งงานมึงตัว ไม่กับน้องเจ้านี่กูจบแต่ตื้ออยู่กันได้ไหมนี่ก็ แต่อยู่กันในใบไอ้โต้นี่กูไม่พาหยัดแม่เกี้ยก เคยไอ้โต้เกี้ยกอีไตกูไม่กบเลย มันออกได้เหลืองแต่ว่าวันนั้นมึงว่ากูไปนั่งกล่าวตัดผมปักพวกกันเสียคน ห้าคนไปนั่งกล่าวตัดผมที่ร้านตัดผมไอ้โต้ไปคนลั่งเปือนได้ตัดโกนเปือนเลยใช่ไปออกเลยไปออกโบเราเลย ไปแต่ต้องว่าโบทูไปเลยตอนนู้นวะมันเราก็ได้หูเรื่องตัวเดียวยาวแต่ต้นมากวะ แม่มพอกูไปเม็ดไอ้โต้คิดน่าจังตัดให้กูก่อนตัดให้กูก่อนวะ เห็นวันนั้นลบมาว่ารกมา เพื่อตู้วันนั้นนั้นกูตื้อว่าออกพิษลาด ช่วยไปถึงกูใจเป็นเดิมนะ หัวไปเลยแต่วันเรารถจุนไตก็จ้องจบ แกใจไม่ได้ตัดตัดกับเลยนายจังไปเลยแต่กัน แม่มีรุ่นเองก็ไม่ไหวกู ออกลาดากับมันดีมันพิษลาด ซื้อ
จัดเปรต อันมึงว่ากูได้กับมัวละเจ๊ มึงว่ากูได้กับมัวใช่ไหม ก็เราพูดเรื่องระวังปากบ้างเลย คนกำลังว่ากลอนสะเลสะลวยมึงอย่ามาแต่ตาเสียให้ตัวกูไม่จบจริง เรามาโยกับกว่าใจนี่ต้องพึงประกาศใจ
แน่นอนที่สุด ไอ้แก้วยอดทอง วันนี้ทั้งสามคน ที่อยู่ในสถานที่ตรงนี้ กูเองมีเรื่องราวไม่สบายใจเลยวะ
ในมันสบายกว่าใจมันสบายใจเลยเวอร์โบยิ่งกับเราได้เหล้ากับเราได้กินข้าวกันเราอยากกินเออหลักตีนุกๆเราเด็กกับเราได้ต่อยเออ เรามาเตะกันได้กับพวกเรานักเลงคนนักเลงเดินหน้ามาเดินหน้าไม่เตะหรอกเลย เพราะตื้อว่าเราเป็นคนที่มีอิทธิพลอะไร คนมีอันตะพนไม่ปรากฏได้ก็พอแล้วกัน ยังอิทธิพลเนี่ยมันตะพนอยู่แล้ว คนกันโบโบเปิด ตีกว่าป้า
มึงรู้หรือเปล่ายอดทองว่าตอนนี้เงินทองมันเริ่มร่อยหรอกันแล้ว
เฮ้ย
เงินทองนี่มันเริ่มหมด
ไม่เงินทองมันหมดตั้งแต่วันมา แต่นายกเงินตึนนะนะ ลูกเปรตได้ได้ตองกัน แต่เดินทองไม่ปักปึกได้กูเบ็ดเลยเจอดู
คือฉันหมายถึงเงินทองที่พามาใช้จ่ายกันไงไอ้ทอง
โอ้นี่วันนี้เบียร์ไม่ไกลจากแล้ว
ไม่มีแล้วเว้ย
ก็กาบ้านเช้าเดือนนี้ตั้มเปรี้ย กาบ้านเช้าเดือนนี้กับติ้น มึงว่ามึงว่ามึงโบสูโบนักเลงอ่ะกว่าเลย
แต่มึงอย่าลืมว่ากูคือราชโอรสเด็จพ่อ ใครจะมีมากล้าราวีหรือใครจะมาต่อแยกับกูมันไม่มี กูยิ่งใหญ่ในสังคมนี้
ใช่พวกเราไม่ปักรัดเตมากันตั้งเป็นนี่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  ควาใจมึงโรมาแก แกใจเร็วตากันแกใจเร็วแต่ว่าแกป้ามาไม่รู้กี่ล้าน จริง ตามแล้วยังตามได้แล้ว นกลุงจบตั้งเต้นนะเราจริงนี่ได้กินปลื้อแก นกลุงจบจากเต้นก็ต้องจำตั้งเต้นเลยใช่ไหม คนเราดีแบบนี้ใจสุราใช้เป็นสิ่งเหลืองฟังเลยเนี่ย อยู่กว่าใจกว่าใจกับเจ้าผู้หญิงใช่ไหมใช่ไหม มึงกำบากอะไร เอออย่าจีบเดินหน้าอย่าแม่เครียดกูกว่าป้าคนเราตาล่อล่อจีบยิ่งมาปลื้มมานะแต่คนหญิงไม่ล่อคนโรโรไปจีบยิ่งนี่กูเครียด